สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมต้นไม้เนาะทุกคนอ่ะมาวันนี้เดี๋ยวปรับ bet ก่อนเลยนะคะ เท่าไหร่ดีวันนี้มาเบาๆนะคะ30แล้วกันเนาะไป30ที Let's go นะคะทุกคนทุกคน <laughs> เป็นกำลังจุยให้ด้วยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ไม่รู้ว่าน้องต้นไม้นี่จะยังไงเนาะอุ๊ย ทุกคน ดูดี อุ้ยสุดยอดทุกคนดูดิ ดูความไหลลื่น อันนี้ดอกเดียวนะเนี่ยได้มาเท่าไหร่ 2,000 เลยนะคะเมื่อกี้โอ้โหน่ารักที่สุดที่สุดที่สุดเลยนะคะ มาลุ้นต่อลุ้นต่อ โอ้โอ ทุกคน10มาช่องแรก10สวย ถุงเรียบร้อยทุกคนขออะไรได้ตามขอเลยนะ ได้มาอีก 1,800 นะคะเมื่อกี้ อ่ะลุ้นต่อ วาย ไหลแบบรัวๆทุกคนได้มา661นะคะเมื่อกี้ จุด50 สตางค์ด้วยนะ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้คือแบบจุกมาก ได้มา 1,900 นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะ bet 30อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยน bet สักหน่อยนะคะ60แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ไปหมุนอีกสัก100ที <laughs> เกินไป10ทีพอ ดึง โอ้ งามทุกคนงามมาก อุ๊ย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 โทษค่ะ <laughs> ทุกคนเมื่อกี้คือแบบว่า <laughs> ลุ้นจัดอุ้ยได้มาอุ้ย3777ทุกคนเลขสวยมาก ทุกคนเมื่อกี้คือแบบเผลอแบบต่อยไมค์เฉยเลยงงมาก โอ้โห ไหลแบบรัวๆทุกคนแบบพูดไม่ทันเลยเอาจริงๆคือแบบอึ้ง <laughs> อึ้งอยู่ได้มาอีก 3,000 นะคะเมื่อกี้ ไหลแบบเร็วเวอร์ วายมาแบบนี้นะคะวายมาแบบ จัดหนักจัดเต็ม ไปไหลอีกลูกไหลอีกอ่ะหมดแล้ว ได้มา 3,100 นะคะทุกคนเมื่อกี้ เอาเรื่องอยู่นะทุกคนบอกเลยเอาเรื่องต้นไม้ เดี๋ยวปรับ bet ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนไป150 150นี่ไม่ค่อยเล่นนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ขอลองเล่นดูหน่อยสิ มีทุนด้วยแล้วนะแบบว่าทุนก็เริ่มมาด้วย โอ้ อุ้ยทุกคนนี่เยอะมาก อะไรนะมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> รู้แค่ว่ามันน่าจะแพง โอ้โหบอกเลยจุกอะ 8,300 อะทุกคนเมื่อกี้ มันจะเกินปุยมุย สุดจัด ตื้อดึง ได้มาอีก 3,700 นะคะทุกคน ตอนนี้เบ็ด150เอาเรื่องอยู่นะ เนี่ย โบนัสจะเข้าไหม
Oh no!
ทุกคนว่าไง ไหลแบบรัวๆทุกคน งงมากแม่ จุกๆอีกแล้วนะคะ 8,300
Oh no!
ต้นไม้วันนี้ต้นไม้มอบชีวิตดีๆให้เลยนะ รุ้นต่อนะทุกคนเบ็ด150นี่คือแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมาก <laughs> ตอนนี้คือแบบยอดแบบว่าพุ่งไม่ไหวอะทุกคนเงินรางวัลแบบได้มาอีก 3,200 โอ้โห เกินต้านนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดไปแล้วกัน200นะคะหมุนอีกสักนิดสักหน่อยนะทุกคนนะ วันนี้แบบว่า เกินแบบว่าขั้นสุดแล้ว ตั้งเป้าแบบว่านิดเดียวนะวันเนี้ย ตอนนี้คือทะลุเพดานไปแล้ว <laughs> ทะลุจริงทุกคนดูดิได้มาอีก 4,500 ไหลแบบปัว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 เลยอ่ะทุกคน โอ้ เป็นไง โอ้โหดอกนี้มาพอเลยทุกคนเอาจริงๆ เลิกครับเลิกได้เยอะขนาดนี้แล้วต้องเลิกนะ โอเค ทุกคนได้ไปอีก 10,000 จบแล้วนะคะวันนี้แบบว่า จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะไปแล้วบ๊ายบาย